พึ่งนะครับ ครูชำนาญการโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์นะครับ สังกัดสพมกทมเขตสองนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการ prompt เอ ไอ การนำแอปพลิเคชันของปัญญาประดิษฐ์มาใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ในขั้นแรกนี้เราจะมาเรียนรู้ก่อนว่าในการ prompt เนี่ยเราจะ prompt อย่างไรบ้างนะคะ และมีองค์ประกอบส่วนประกอบสำคัญของการ prompt อย่างไรนะคะ ทีนี้ในการ prompt นะคะในในการ prompt เนี่ยเราก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่ทั้งหมด สี่ ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือส่วนของ Persona Persona เป็นในเรื่องของการกำหนดบทบาทให้ เอ ไอ เป็นอะไร ส่วนที่ สอง คือการ Task การ Task เป็นการอธิบายให้ชัดเจนว่าตัวเราเนี่ยต้องการที่จะให้ เอ ไอ ทำงานอะไรให้เรา ส่วนที่ สาม ส่วนของ Context Context เป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับงานที่เราต้องการที่จะทำหรือต้องการที่จะสร้างขึ้นมา ส่วนที่สามส่วนที่สี่คือเรื่องของ format format เป็นในเรื่องของการกำหนดลักษณะของผลลัพธ์ของงานที่เราต้องการที่จะสร้างขึ้นมานะคะ ทีนี้ต่อไปเนี่ยเราก็ไปดูว่าในกิจกรรมถัดไปเนี่ยเราจะมีการทำอะไรบ้าง ในกิจกรรมที่หนึ่งในกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยเราจะไปเปรียบเทียบการทำงานของ เอ ไอ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณครูได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการฝึกการใช้การเข้าใช้ ChatGPT การสมัครใช้ Gemini การสมัครการใช้แอปพลิเคชันต่างๆมาแล้ว เพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้เนี่ยคุณครูก็จะเข้าใช้งาน ChatGPT กับ Gemini เลย โดยอันดับแรกเนี่ยให้คุณครูแบ่งหน้าจอโน้ตบุ๊กออกเป็นสองหน้าต่างก่อน หลังจากนั้นให้หน้าต่างทางด้านซ้ายเป็น ChatGPT ส่วนหน้าต่างทางด้านขวาจะให้เป็น Gemini โดยพอแบ่งหน้าต่างเสร็จแล้วเราจะให้คุณครูเนี่ยพร้อมข้อความทั้งสองหน้าต่างให้เหมือนเหมือนกันนะคะ โดยข้อความที่เราจะพร้อมคือเราจะพร้อมข้อความว่าให้คุณเป็นนักแต่งนิทาน ขอให้คุณช่วยแต่งนิทานเรื่องสั้น สอนค่านิยมเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแบบสนุกสนุกแต่มีเนื้อหาสาระ และมีตัวละครหลักอยู่สองคนคือ คนหนึ่งก็คือเด็กหญิงมานีส่วนคนคนหนึ่งก็คือเด็กชายมานะ ก็คือเป็นตัวละครที่อยู่ในบทเรียนของเอ่อนักเรียนของเรานะคะ เพราะฉะนั้นขอให้แต่งนิทานมาสักสองเรื่อง อันนี้คือตัวอย่างพร้อมโดยที่ให้คุณครูเนี่ยพร้อมโดยใช้ คำเหมือนกันทั้งใน ChatGPT และก็ใน Gemini นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะมาแบ่งหน้าจอกันนะคะ แบ่งหน้าจอในเอ่อ Google โดยหน้าจอทางด้านซ้ายจะเป็นอะไรนะคะ คุณครูบุญยสิทธิ์
ChatGPT ครับ
อ่าส่วนหน้าจอทางด้านขวาเราก็จะเป็น Gemini
เป็น Gemini
ทีนี้คุณครูบุญจิตคุณครูบุญยสิทธิ์ช่วยแบ่งหน้าจอเอ่อ
ครับผม
ChatGPT กับ Gemini ให้ดูหน่อยนะคะว่าเราแบ่งหน้าจอเป็นสองหน้าจอได้อย่างไรนะคะ
ครับผม โอเคครับ เอ่อขั้นแรกง่ายๆนะครับเราจะแบ่งด้านซ้ายก่อนเราก็เอาเมาส์มาวางบน Google Chrome นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ เราก็เลือกการแบ่งหน้าต่างครึ่งซ้ายกับครึ่งฝาขวานะครับกดตัวซ้ายปุ๊บ อ่าตัวหน้าจอเดิมมันก็จะยุบไปอยู่ฝั่งซ้ายให้ทีนี้ ฝั่งขวาทำยังไงดีขวาเนี่ยเราสามารถ ดึงครับตัวแท็บ Gemini ตัวนี้ครับออกมาได้ครับนี่ครับ นี่ครับนะครับ แล้ว อาจจะดึงเอามาวางไว้เฉยๆเลยก็ได้ครับ หรือถ้าถ้าบางท่านอาจจะเจอกรณีที่จอมันเต็มอยู่แล้วอยากจะ ยุบจอเนี้ยให้ไปอยู่ฝั่งขวามือนะครับก็ วางที่เดิมครับอ่าแล้วก็เลือก นะครับ การแบ่งซีกขวาครับปุ๊บอะมันก็จะได้จอซ้ายกับจอขวาครับผม แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ สำหรับ บางเบราว์เซอร์ที่ไม่ใช่ Google Chrome อาจจะใช้วิธีการลาก นะครับ แล้วก็ดึงเข้าไปชนแถบข้างๆครับ จะเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ โผล่ขึ้นมาแสดงว่ามันเริ่ม แบ่งให้แล้วครับก็ปล่อย ครับ มันก็เป็นหน้าจอแต่ว่าเราอาจจะต้องดึงขอบด้านล่างนิดนึงครับ เพื่อจอมันเต็มสวยงามมากขึ้นครับอ่าก็เรียบร้อยได้จอขวาซ้ายแล้วก็ขวาแล้วครับเป็น ChatGPT แล้วก็ Gemini ครับ
ก็คือครึ่งซ้ายเป็น ChatGPT
ChatGPT
ครึ่งขวาก็จะเป็น
ครับ
Gemini
Gemini ครับผม
อะทีนี้เพราะฉะนั้นขั้นต่อไปเราก็จะพร้อมใช่ไหมคะพร้อมเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อนิทานการแต่งนิทาน
ครับผม ครับ
กับเรื่องของเด็กหญิงมานีกับเด็กชายมานะใช่ไหมคะคุณบุครู
ครับ
อ่าคุณครูวิสิตลองพร้อมดูนะคะว่าเหมือนหรือเอ๊ะก่อนที่จะพร้อมเนี่ยเอ่อสอนอมองเห็นเอ่อเอ่อไอคอนที่แปลกๆที่อยู่ใน
ครับ ครับ
ChatGPT นะคะ
ครับผม
มันคืออะไรคะคุณครูปุญญสิทธิ์มันมีประโยชน์อะไรมันดียังไงเอ่ย
โอเคครับ มันเป็นทางเลือกในการ prompt นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเรามีไฟล์ที่มีข้อมูลไม่ว่าถ้าผมลองคลิกดูนะครับ เราสามารถเชื่อมโยงไฟล์จาก Google Drive OneDrive ของ Microsoft หรือว่าจะอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นไฟล์ที่ตัว ChatGPT เข้าไปอ่านได้ครับ เขาก็จะอ่านข้อมูลให้เราแล้วก็สามารถให้เราสามารถ prompt ข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลในไฟล์นั้น เช่น สมมุติเรามีไฟล์ Excel เราอัพขึ้นไป แล้วเราก็ถามว่าเอ่อมีข้อมูลอะไรอยู่ในนี้บ้าง มีประเภทอะไรบ้าง มันก็จะสามารถทำให้ได้ครับ ในส่วนที่สอง
เป็นกล่องของขวัญกล่องตะกร้าถ้าอยากวาดรูปอยากได้รูปภาพเราสามารถใช้
อะ ใช่ครับ
ChatGPT ได้ไหมคะ
ได้ครับเราเลือกส่วนของ Picture นะครับก็จะไปใช้ตัวโมเดลของ DALL-E นะครับนะครับก็จะสามารถ prompt ได้นะครับเป็นเป็นรูปภาพนะครับแล้วก็ถ้าเราไปส่วนเลือกส่วนของ Canvas เนี่ยก็จะเป็นส่วนของการทำพวกงานเขียนหรือว่าเป็นโค้ดนะครับส่วนตรงกลางที่ขึ้นคำว่า Search นะครับเป็นปุ่มเดียวครับปุ่มตัวสุดท้ายเลยครับ
เป็นเดียวกัน
อ่าก็คือใช่ครับก็คือ
มันคล้ายๆกับ search ของที่อยู่ใน Google ไหมคะ
เอ่อใกล้เคียงกันครับก็คือจะเข้าไปใช้ข้อมูลในการค้นหาของ Google ครับแต่ว่ามันจะเอามาผนวกรวมกันกับการการตอบของ ChatGPT ด้วยครับก็คือผสมผสานกันครับ
อ๋อ นั่นนั่นแปลว่าอันนี้อะน่าจะสะดวกกว่าใช่ไหมคะก็จะได้ข้อมูลรวบรวมข้อมูลตรงตามที่เราต้องการ
ครับมันเป็นข้อมูลที่อัปเดตกว่าครับ ก็คือว่าโดยปกติโมเดลของ ChatGPT เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่เป็นย้อนหลังนะครับ บางข้อมูลอย่างเช่นข้อมูลที่เกิดเพิ่งเกิดสดๆใหม่ๆหรือเกิดวันนี้เนี่ย ChatGPT อาจจะยังไม่รู้ก็เลยจะไปใช้ส่วนของการ search บนเว็บเพื่อดึงข้อมูลที่มันอัปเดตใหม่ๆเข้ามาร่วมด้วยครับ
โอเคค่ะถือว่าค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกพอสมควรนะคะได้เห็นมีปุ่มหนึ่งแวบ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 อยู่ของ
ครับ
ChatGPT ที่อยู่ฝั่งขวาสุดนะคะอันนี้เขาไว้ใช้ทำอะไรเอ่ย
เป็น voice mode ครับ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นตัว ChatGPT เวอร์ชันที่เป็นคุยเป็นเสียงครับนะครับก็เขาจะสามารถพูดคุยได้เหมือนกับเราคุยอยู่กับคนบุคคลอีกคนหนึ่งนะครับเขา
อืม เหมือนเรามีเพื่อนใช่ไหมคะวันไหนไม่มีเพื่อนก็ให้
ใช่ครับ
ChatGPT เป็นเพื่อนเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นถือว่าได้ประโยชน์มากเลยเนาะกับการใช้ ChatGPT ก่อนที่จะมีการพร้อมดู
ครับ ครับ
option ต่างๆอยากเราอยากได้รูปก็สามารถสร้างรูปได้เราอยากเอ่อสะ search ข้อมูลต่างๆเราก็สามารถที่จะ search ข้อมูลในเรื่องของที่เราต้องการได้ก็คือสะดวกมากขึ้นอันนี้คือ ChatGPT เนาะอะทีนี้
ครับผม
เอ่อคุณครูบุญยสิทธิ์ลองเอ่อลองมาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่าในการ prompt ข้อความเดียวกัน ระหว่าง ChatGPT กับ Gemini ว่าผลลัพธ์ออกมา
ครับผม
มันจะเหมือนกันไหมนะ
ครับผมขออนุญาตวางพร้อมเลยนะครับ
โอเค เรามาดูกันนะคะคุณครูคิดว่ามันจะเหมือนกันไหมคะทีนี้เราไปดูนะคะว่าในการพร้อมเนี่ยระหว่าง
ครับ
ChatGPT กับ Gemini จะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร สงสัย ChatGPT จะมีข้อมูลเยอะเนาะ
ครับผม
อะทีนี้เรามาดู แนวทาง เหมือนกันไหมคะครูแปดครูแปดคิดว่ามันเหมือนกันไหมคะ ดูแล้วเนี่ย
เออ ตัว โอเค ผม ยังไม่หมดนะครับของ ChatGPT
ยังไม่หมดอ๋อเก่งมากเลยเนี่ย
โอเคครับ
ปึ๊บอะเรามาดูฟัง ChatGPT นะคะ
อ่า ครับผม
ในฝั่ง ChatGPT อ๋อมีการละครั้งหนึ่งด้วยมีกี่เรื่องคะมีเรื่องที่หนึ่งสวนผักของมีกับมานะ
เรื่อง ครับเรื่องที่สอง
อ่าส่วนเรื่องที่สองบ่อปลาน้อยอืม
ปลาน้อยของมานีและมานะครับผม
อ๋อส่วนเรื่องที่สามมีกี่เรื่องคะ
มีมีมีสองเรื่องครับเพราะเราขอเขาไว้สองเรื่องครับ
อ๋อมีสองเรื่อง อ๋อสองเรื่องนะคะเราขอไปสองมีสองเรื่องอันนึงเป็นสวนผักอีกอันหนึงเป็นบ่อปลาส่วนแล้วสำหรับเจมีไนน์ล่ะคะครูปิญญสิทธิ์
ครับผม ครับ ก็จะได้สองเรื่องเช่นกันครับอ่าเรื่องที่หนึ่งเป็นมานีกับต้นมะม่วงครับเรื่องที่สอง มานะกับรถของเล่นครับผม
อืมรถของเล่น
เอ่อ ผมสังเกตว่าของฝั่งเจมีไนน์นะครับเขาจะมีเอ่อข้อคิดกำกับมาให้ด้วยทั้งสองหัวข้อเลยครับ
อืมใช่ ใช่สอนอก็มองเห็น
แล้ว แล้วได้การวิเคราะห์มาด้วยครับว่าเอ่อหลักแนวคิดที่ได้จากทั้งสองเรื่องเนี่ยมีทั้งความพอเพียงมีการแบ่งปันแล้วก็
อืม
การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับ
ก็คือให้ให้แนวคิดหลักในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับเป็นการ
มีคำถามเพิ่มเติม
อ่าเป็นการสรุปแล้วก็ให้คำถามเพิ่มเติมให้คำแนะนำครับ
อื
คือให้รายรายละเอียดเยอะมากขึ้นส่วนฝั่ง
ม
Chat จี พี ที นะครับก็ จะได้หน้าตาที่เป็นนิทานนะครับเขียนมามีไดอะล็อกพูดที่ค่อนข้างอ่านง่ายกว่าครับผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้
ไม่ทันจริงๆเนาะ อื ม
เป็นเป็นข้อความที่ยาวเลยมีการแบ่งวรรคแบ่งอะไรให้อ่านง่ายกว่า
อ๋อมีบทอ่านมีบทพูดมีเอ่อการแสดงสีหน้ามีการพยักหน้าด้วยก็จะเป็นคนละแนวนะใช่ไหมคะคุณครูบุญยสิทธิ์
กว่าฝั่ง ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นฝั่งเนี้ยก็คือ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าเด่นคนละด้านกันเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าเขาก็ได้ให้บทเรียนจากนิทานมาด้วยนะครับแต่ว่าอ่า ไม่ได้ชัดเจนเหมือนฝั่ง ฝั่งของ Gemini เพราะ Gemini การลงข้อคิดเนี่ยเขาให้กำกับมาของแต่ละเรื่องเราจะเห็นชัดเจนกว่า แต่ส่วนตัวนี้ก็คือทั้งสองเรื่องก็สรุปมาอย่างเดียวสรุปมาเป็นข้อความอันเดียวกันครับผม
สำหรับ สำหรับคน อืมนั่นแปลว่าเวลาที่เราใช้เราก็เลือกใช้ตาม ความต้องการของเราเนอะว่าเออเรา
ครับผม
ChatGPT หรือเราอยากใช้ Gemini นะคะ โอเคอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการเปรียบเทียบการนำ
ครับผม
ChatGPT กับ Gemini มาใช้ในการเอ่อ เอ่อค้นหาข้อมูลหรือในการสืบค้นข้อมูลหรือในการสร้างข้อมูลตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเคอันนี้ก็คือเป็นตัวตัวอย่างการเปรียบเทียบระหว่าง ChatGPT กับ Gemini ส่วนเรื่องเอ่อความพึงพอใจสำหรับคุณครูจะเลือกใช้อันไหนหรือพึงพอใจอันไหนก็เอ่อสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมในแต่ละคอนเทนต์หรือว่าในแต่ละเรื่องนะคะโอเคค่ะ